เปิดโพสต์ว่าที่เจ้าสาว gonghyojin เตรียมวิวาห์หวานสามีต่างวัยที่นิวยอร์ก เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมตามเวลาเกาหลี ซุปตาร์สาว gonghyojin ได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ และเปิดเผยภาพถ่ายพร้อมแคปชั่นว่า My one and only I'm ready ในภาพ gonghyojin ถูกสวมชุดแต่งงานโปร่ง และเธอยืนเท้าเปล่าข้างรองเท้าผ้าใบ และถุงเท้าสีแดงของเธอ ภาพของ gonghyojin เผยให้เห็นอารมณ์ที่หัวใจเต้นรัวของการเตรียมพร้อมสำหรับพิธีแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้น ทั้งนี้มีรายงานว่า gonghyojin และนักร้องนักแต่งเพลง เควินโอ ว่าที่สามีเด็กจะแต่งงานกันในนิวยอร์กในวันที่ 11 ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งตรงกับเช้าวันที่ 12 ตามเวลาเกาหลี ด้วยพิธีแต่งงานส่วนตัวเล็กๆ เฉพาะคนสนิทของครอบครัวเท่านั้นค่ะ